สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพันล้านขอแนะนำพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมองค์นี้ ซึ่งถูกล้างมาหลายรอบและล้างหลายวิธีมาแล้วนะครับ แต่เนื้อก็ได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าล้างยังไงก็ล้างไม่ออกเหลือหลักฐานและคราบกรุของพระองค์นี้ยังมีให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังคราบสีน้ำตาลเหลือง หรือว่าความขาวนวลของ พระก็ยังมีให้เราเห็นได้นะครับ พระองค์นี้จะถูกล้างมา ตามนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ก็ยังมีความนุ่มและเนียนตาอย่างยิ่งให้เราเห็น ได้อย่างชัดเจนดูนะครับ เนื้อหาผิวพรรณของพระจะมีความขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อและ ของพระก็จะมีขาวเนียนคล้ายกับปูนเปลือกหอยที่เป็นส่วนผสมของพระสมเด็จองค์นี้นะครับนั้นทั้งนี้พระองค์นี้ก็ยังมีคราบกรุให้เราเห็นนะครับ ติดปะปาย กระจายไปทั่วองค์พระถือว่าเป็นพระที่สวยงามอย่างยิ่งสำหรับพระองค์นี้นะครับมาดูตรงเกศของพระ หรือเศียรของพระนะครับ จะมีความ ขาวเนียนนุ่ม ซึ่งเกิดจากปูนเปลือกหอย หรือคราบแคลไซต์ กับพระที่มีอายุเก่าแก่อย่างเช่นพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ว่าจะเป็นซอกแขน ร่องแขนลึกของพระองค์นี้ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามี ลักษณะของผิวที่เป็นขรุขระ ที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นหลุมเป็นบ่อให้เราเห็น ได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ก็ตามนะครับแม้แต่ผิวข้างๆของแขนขององค์พระก็จะมีผิวนุ่มเนียนและขรุขระ ชัดเจน แม้แต่ฐานของพระก็จะมีคราบกรุให้เราเห็นได้นะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ก็ตามนะครับสวยงามและเนียนตาอย่างยิ่งสำหรับพระสมเด็จ ฐานแซมองค์นี้นะครับ ดูด้านหลังของพระกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราบที่เป็นผิวสีน้ำตาล คล้ายๆกับน้ำตาลไหม้นี้ล้างไม่ออกนะครับ มีการฝังแน่นติดกับองค์พระ จะล้างมาหลายรอบแล้วก็ตามวรรณะของพระ ที่อยู่ข้างในแล้ว จะมีเนื้อขาวนุ่มเนียนตาเหมือนนมข้น หรือเซียนบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นเนื้อกระดูกก็ว่าได้นะครับ นี่คือลักษณะของพระ สมเด็จที่ถูกล้างซ้ำล้างบ่อย แต่ผิวพรรณของเขาก็มีความขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ และมีคราบผุฝังแน่นกระจายไปทั่วองค์พระ อย่างเช่น พระสมเด็จฐานแซมองค์นี้เป็นพระกรุเก่าบางขุนพรหม เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ทรงที่หายากขึ้นทุกวันนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีพบเห็น ให้เราได้ดูและศึกษากันนะครับ เรามาดูขอบมุมข้างของพระองค์นี้กันนะครับวรรณะที่เป็นปูนเปลือกหอยขาวเนียนตาคล้ายกับผงกระดูกให้เห็นและดูได้อย่างชัดเจน เนื้อนุ่มนวลเนียนตา ของวรรณะสีผิวพระนะครับ ที่อยู่ข้างในของตรงนี้ แต่เขาก็มีคราบกรุฝังอยู่นะครับ เรามาดูมุมนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพระที่ผิวพรรณวรรณะที่ชัดเจน สร้างขึ้นมาจากปูนเปลือกหอย เนื้อหาวรรณะของพระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผิวพระก็มีความขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ และมีคราบกรุฝังแน่นในองค์พระ เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน เช่น พระสมเด็จองค์นี้ ผมเอามาเป็นองค์ครูให้ทุกท่านได้ศึกษาและเรียนรู้ร่วมกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ งามและชัดเจนอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะมุมล่างมุมบนของพระ ก็พระที่ถูกล้างมาแล้ว แต่ก็มีเนื้อหาวรรณะที่สวยงามอย่างยิ่งครับ นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม ขุนพรหมกรุเก่าที่ถูกล้างซ้ำล้างบ่อย ก็ยังหลงเหลือคราบกรุให้เราดูและศึกษาได้อย่างชัดเจน จะเป็นด้านหน้าด้านหลังขององค์พระนะครับ ที่เป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งของบางขุนพรหมที่เป็นพิมพ์ทรงที่หายาก นักเลงรุ่นเก่าเขาเรียกเขาหากันว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม ซุ้มกอไก่ ที่คนหลายท่านยังอาจไม่รู้จักกันนะครับ นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม กรุเก่า เซียนรุ่นเก่าเขาเรียกว่าซุ้มกอไก่ครับ ดูตรงซุ้มของพระนะครับ กอไก่จึงเป็นที่มาที่ไปของพระองค์นี้ครับ ที่เรียกว่าพระสมเด็จซุ้มกอไก่ เผื่อท่านไหนที่เจอพระแบบนี้ก็เก็บกันไว้ให้ดีๆนะครับ นี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ถ้าท่านไหนที่เห็นว่ามีประโยชน์และมีสาระก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่เป็นภาพของพระสมเด็จเซียนใหญ่ท่านหนึ่งที่ลงหนังสือให้ทุกท่านได้ดูคลิปนี้และเปรียบเทียบเนื้อหาวรรณะของพระกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม จากผมจุ๊น พันล้าน สวัสดีครับ